จะกัดไม่ต้องส่งสายนะครับ ไม่ต้องส่งสายเสียเวลา วัดเลย ดูแล้วเพราะว่าเนื้อยางมันนุ่มนะ เนื้อยางมันนุ่มจริงๆ กัดแล้วครับเรียบร้อย กัดแล้วครับเรียบร้อยร้อย หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ผมไม่ได้ส่งสายนะครับกี้กัดวัดเลย ปลาแบสหรือปลาช่อนครับกัดโคตรแรงเลยครับ ปล่อยมันหลุดมันหลุดไหมเนี่ยอยู่ไหมครับอยู่ไหม อยู่หรือไม่อยู่อยู่นะครับ ปลาน่ะอยู่หรือไม่อยู่ครับ โอ้ย สายหน้ายิ่งไม่ได้เอามาด้วยครับท่านผู้ชม อู้ ขาดจนได้ครับ <laughs> ขาดจนได้ครับ <laughs> โอ้ไปแล้วหนึ่งตัวครับ น่าจะปลาแบดนะครับเมื่อกี้ โคตรเสียดายเลยครับ อยู่ครับอยู่อยู่ครับ อยู่ดิครับ อยู่อุ้ย หลุดอีกแล้วท่านผู้ชม อดถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายรูปเลยครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
อยู่แน่ครับ อยู่แน่ครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ สตอมฟ็อกครับ ปลาแบสไซส์สวยครับ คนละตัวเมื่อกี้นะครับ กัดไกลๆครับ อ้าว โดนจนได้ครับ สตอมฟ็อก เป็นไงครับท่านผู้ชม ฝากไว้ด้วยนะครับ เหยื่อของน้าปิวรมนะครับ สตอมฟ็อก ปลาแบสไซส์สวยครับ ถ่ายรูปก่อนเราจะปล่อยนะครับ <sighs> โดนจนได้ ปล่อยคืนนะครับ ว่าทางนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สตอมฟ็อก อยู่ครับ อยู่ อยู่เลยครับ สตอมฟ็อกครับ ดักกัดอีกแล้ว อยู่ดีครับ <laughs> เต็มคำครับตัวนี้ เต็มคำเลยครับ ลงยันคอ ปล่อยโคตรยากเลยครับ ไม่ได้ส่งนะครับ กัดแล้วก็วัดเลย ปล่อย บอกแล้วของเขาดี